ฟังเสียงพากย์เพิ่มอรรถรสดูเทคนิคระดับโลกชูการ์เรย์ลีโอนาร์ด
Leonard knocking down the rest of his skills.
ผู้คนทั่วโลกที่ชื่นชอบศิลปะการต่อสู้แขนง boxing ทั้งในญี่ปุ่นในอเมริกา เม็กซิโก หรือที่ไหนก็ตามที่ผู้คนคลั่งไคล้ boxing แล้วก็ ถามว่าใครคือต้นแบบใครคือไอดอลเราอาจได้ยินชื่อของฟลอยด์ในยุคปัจจุบัน ก่อนหน้านั้นเราอาจได้ยินชื่อของไมค์ไทสันมูฮัมหมัดอาลี และอีกคนคือชูการ์เรย์ลีโอนาร์ดทำไมเขาถึงถูกยกเป็นตำนาน ถูกยกเป็นไอดอลของใคร หลายคนทั่วโลกก็เก่งขนาดที่จะเป็นไอดอลได้หรือเปล่า ดูวิธีการต่อสู้ของเขาแล้วคุณจะได้คำตอบทันที
Leonard fighting
โหดขนาดไหนก็ดู เทคนิคนี้ละกัน
that was Olympic gold medal
โอ้โห
and the undisputed welterweight champion.
เขาผู้นี้ โอ้โห ใครโดนหมัดของเขาแล้วล่ะก็
Victory over each of the other four kings of boxing from this
มักจะทรงตัวไม่ค่อยจะอยู่
ever lived
ผมชอบหมัด
moniker.
อัปเปอร์คัตลำ ตัวของ เขามากเลย
So let's take a peek at what one of the greatest
แล้วก็ โอ้โห หมัดแย็บ
style
ว่องไว โอ้โห โอ้โหเอาอย่างนี้เลยเห
like head movement
รอคือ
and his
พอสลิปเสร็จ
techniques
เคลื่อนที่วนรอบ ตัว
of Sugar Ray Leonard.
ในระยะนี้ โอ้ คน เก่งๆทั้งนั้นเลยที่เขาเจอเนี่ยนะ
Leonard was incredibly well-rounded and to my eye used three main strategies.
ครับ ลำตัวแล้วก็โอ้โห อัพลำตัวก่อนแล้วก็ตามด้วยฮุกซ้ายแล้วก็ตามด้วยครอส
With blazing fast combinations.
ขวา
At long range, he was a fleet-footed outboxer.
คือมาเป็นชุดๆนะครับ แต่ละอย่างที่เขาใช้เนี่ย
At mid-range, he
ดูนะ เนี่ยลำตัวแล้วตามด้วย โอ้โห สวยมากเลย
and his opponent was ready to go himself,
เทคนิคนี้ แล้วก็ โอ้เสบเท้าเห็น
floating around the ring and stinging opponents with his long outboxer alone.
ไหม การ เคลื่อนที่โอ้แล้วตามด้วยแย็บอีก
Key footwork sparingly can also extend the range of the jab Leonard when he wanted to quick angle change.
ว่องไวมาก ครับดู เหมือนอาลีเหมือนกันนะ สเต็ปบางอย่างอะ แล้วก็ ถอยนี่สลิป
In an instant.
เข้าระยะประชิดแล้วถอย ลำตัวแล้วตามด้วยขึ้นบนครับ นี่โยกไป โอ้โห วนรอบตัว
Momentum, even at high speeds, was a specialty of
นะครับ ดูเท้านะดูเท้านะ นี่โอ้โห
squaring himself up, he right into his attack.
แล้วปัดไปด้วย นะครับ ไม่ธรรมดา จะเล่นเขาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วแรงปอดดีด้วยอ่ะ
Incorporating all of these tactics together,
คือการเคลื่อนที่เยอะแบบ นี้มันเหนื่อย
a lateral split step did the job well as a footwork transition king.
ครับ เพราะฉะนั้น แรงต้องถึงอ่ะ ถึงจะใช้เทคนิคเหล่านี้ได้
As Ali watched ringside is a pretty special moment in boxing.
แล้วก็ ขวา ซ้าย
SLE impersonation while fighting each other.
ยับ โอ้โห นี่ใช่เฮิร์นเรือเนี่ย
Mentioned, Leonard didn't just hope to outpoint his competitors from long range distance.
โอ้เซเซ เซเซเซ
He would Gutters then attacking as every
ใช่เฮิร์นไหมเมื่อกี้เหมือน ใครรู้บอกนะครับ ใช่คนที่ ใช้
Adding on an extra beat they didn't.
หมัด flicker jab ไหม flicker jab ที่มาชิบะ ในก้าวแรกสู่สังเวียนใช้อะ
He would change his cadence, mid-movement.
อีมาต่อกันที่ชูการ์เรย์ครับเลียวนาด โอ้โหไว มากครับ
Pounding his feet together, flexing like a fancy hook in a wide power stance.
slip ซ้ายก่อน แล้วตามด้วย up ลำตัว แต่เร็วมันโค speed มันอะไม่ธรรมดา
His sinking in on a big happened in the blink of an eye.
เนี่ย และ โอ้ยหลับแน่เลยยังเหรอ ต้องตามซะหน่อยดู
However,
เทคนิค ต่อไป
Leonard did his best work when he stopped it.
นี่รัวครับ cross hook cross
For his combination punching,
hook cross โอ้โหอันนี้ชอบ
Leonard's the style.
หลายๆ เทคนิคทำเอาอึ้งไปเลย เหลือเชื่อ คิดได้ยังไงแต่ละวิธีที่ปล่อยหมัดออกมา ในการ์ตูนก้าวแรกสู่สังเวียนก็ได้พูดถึงเลียวนาดเอาไว้เป็นช่วงๆเหมือนกัน ซึ่งนั่นหมายความว่าถูกพูดถึงโดยทั่วกัน แม้แต่การ์ตูนญี่ปุ่นยังพูดถึง แต่เมื่อดูฟอร์มการชก ไม่ใช่แค่การโจมตีเท่านั้นแต่การป้องกันตัว วิธีการใช้สเต็ปเท้า boxing ในปัจจุบันหลายๆ ที่ก็น่าจะถอดแบบมาจากเลียวนาดเช่นเดียวกัน และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม